FC ขอมา iPad เพื่อการศึกษาเอาแบบโคตรถูกเลย แล้วก็เล่นเกมได้ด้วย ของเพิ่งมาส่ง นี่ แต่ว่าซื้อผ่านเว็บเท่านั้นนะ เว็บนี้นี่กดเลย เพราะว่าทักมาแอดมินตอบไม่ทัน โดนบ่นบ่อย รุ่นอะไร มาดู ถูกไปเลยหลายพัน นี่ iPad Gen 10 ของใหม่ศูนย์ Apple เคลมได้ทั่วโลกนะครับ ราคาเนี่ยเขาขายกันหมื่นกลางเลย เอาว่าไม่ต้องพูดถึงที่เนี่ยโคตรถูก 11,900 บาท เป็น iPad Gen 10 Wi-Fi 256 ประกันศูนย์1ปี พอใจป่ะ มีอีก 2 รุ่นมาฟัง คิว2อะไรน่ะนั่นมัน iPhone ในโปรมีอยู่แล้ว กดในเว็บอ่ะ มี นี่ iPad วันนี้คือ iPad 3 รุ่น จะบอกว่าตัวนี้เป็นของใหม่ศูนย์เหมือนกัน สีฟ้าด้วยนะครับ มีไม่เยอะนะ คืออะไร iPad Gen 10 64 กิกของใหม่ศูนย์ประกันศูนย์1ปี 19,000 บาท โคตรถูก แล้วจะบอกว่าในเว็บนะ นี่มีหมด Android มือ 2 Android ของใหม่ iPhone มือ 2 iPhone ของใหม่ ราคาโคตรถูก แต่ว่าของเด็ดอยู่ตรงนี้ วันนี้จะพูดถึง iPad รุ่นที่ 3 ตัวนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ นี่อยากได้จอใหญ่ จอโคตรชัด ตัวนี้เป็น iPad Air 6 ไปเลยนี่ CPU M2 เอาแบบจุๆนะ เครื่อง demo สภาพข้างในเนี่ย แม่งโคตรกริบนะครับ เป็น Air 6 13 นิ้ว 128 Wi-Fi มาดู นี่ไงดูสภาพ เราขายมือสองเนี่ย ราคาเนี้ยไม่ขายแล้ว พิเศษนี่ในช่องทางนี้เท่านั้น 18,900 บาท พระเจ้าจอร์จชอบรีบกดนะกดใจกดติดตามไป